ครับสวัสดีครับวันนี้มาโม Channel จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Grounded นะครับตอนนี้เราอยู่ใต้รังมดนะครับแล้วเดินก็ลึกเข้ามามาเจอกับห้องกระจกใหญ่เลยนะครับดูแล้วจะต้องใช้ระเบิดเข้าไปด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไร เดี๋ยวจะลองระเบิดดูนะครับเดี๋ยววันนี้พี่โมเซ่กับพี่แม็กซี่วันนี้มาเล่นกับเราด้วยนะครับ จะลองใช้ระเบิดดูแล้วลองดูว่าข้างในมีอะไรกันนะ เอาละพี่แม็กซี่ลองไปวางระเบิดดูตรงหน้ากระจกนะครับเพราะว่ามันมีตรงหน้ากระจกมีรูปสัญลักษณ์ระเบิดเดี๋ยวลองวางวางเสร็จแล้วถอยออกมาระวังด้วย กระจกแตกมีสัญญาณเตือนภัยเกิดอะไรขึ้น ข้างในมีเสาเหล็กอ่ะ อุ้ยมีทีวีเต็มเลยกล้องวงจรปิดแน่นอน
โอ้นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอะ
เอ้ากดแล้วเหรอมันกดได้เหรอ
กดได้กด E ได้
อุ้ยมีหุ่นยนต์มาหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ทำไมมันตัวนี้มันดูตัวใหญ่จังเหมือน
อุ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์
แบตเตอรี่ โอ้
เป็นหัวหน้าแน่นอน
ทำไมเลือดมันเยอะจังเยอะกว่ากูอีก
นี่นี่นี่
หรือมันมอง
ชอบฟาดนี้นัก
ตาเอ๋อมากเลยอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
มันโอ้โห
โอ้ยเลเซอร์เลเซอร์ออกมาตรงเสา
โอ้โห หลบหลังเสาก็ช่วยนะป๊า
อุ้ยเลเซอร์ โอ้ยโดนเลเซอร์ เทคโนโลยีทันสมัยมากเลยอ่ะเป็นหุ่นยนต์ใช้ ปืนเลเซอร์
ป๊าการหลบหลังเสาตรงที่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมนี่มันก็ช่วยเหมือนกันนะช่วยการนั่นระเบิดเลเซอร์
โดนโดนเลเซอร์ เลเซอร์เลเซอร์ โอ้โห
เฮ้ยไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้าไฟอุ้ยมีไฟฟ้าด้วย อือหือโดนไฟฟ้าเล่นงาน
พยายามหลบหลังเสาถ้ามันจะปล่อย bubble
ต้องฆ่าหุ่นยนต์ตัวเล็กก่อน
ป๊าป๊า
แต่งเลเซอร์เอกหลบหลบหลบระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยปิติก่อน ปีเตอร์ปีเตอร์
เพราะอะไรนะ กดค้างค่ะ
ต้องต้องหลบเลเซอร์ก่อน โอเคหายแล้วหายแล้ว
ป๊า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 ไปตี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 มันบ้าง
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้ว ลบลบลบ
เลเซอร์มาอีกแล้ว เลเซอร์มาระวังหลบกระโดดกระโดด ดีมากเลยที่ว่าไม่ใช่เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้ามันยากกว่าเลเซอร์อีกอะยอมรับ
อุ้ยโดนจนได้ ขอบคุณค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
นิดเดียวเองอย่าตายกันนะ มันจะทุบเลยอีกอะ เฮ้ยมันทุบไฟฟ้ามันทุบไฟฟ้า
เรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ย
เย้ ชนะแล้วเหรอ
ชนะแล้ว
โอ้ย
ชนะแล้ว เย้
ไม่รู้นะ มันให้เราไปเปิดตรงนี้ อุ้ยอะไรอ่ะ
เปิดได้ไหม ไหนเข้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง
โอ้ยทางยาวมากเลย
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ไม่อ่ะพี่ไม่ต้องการพี่เลือดลดแค่หยดเดียว
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนข้างในมีอะไรบ้าง
อืม
เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยเนี่ย เกือบไปเลย
กัดเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยบล็อกเอลชิป มันยังมีอีกทางหนึ่งไม่ใช่หรอ ทางเนี้ย ไปได้ไหม โอ้ได้จริงด้วย
ได้ได้ไปได้เนี่ย น่าจะได้อยู่ ลองลองมาดูซิ
เฮ้ยกล่อง
ได้ไหม
อุ้ยเจ้าของ อู้ เราเก็บของได้อะได้กำนักเก็ตแล้วก็ มันเป็นมัสโซ่ แล้วก็ เออเหมือนเป็นแมลง แล้วก็ขนนกอีกา
ไหนมีอะไรสำรวจครบหมดหรือยังเอ่ย
เหมือนจะครบหมดแล้วนะ ป๊าป๊าเหมือนทางออกทางนี้มันเหมือนมันมีทางอยู่ทางหนึ่งอะ
เดี๋ยวลองเข้าไปดิเข้าได้ไหม
เดินมาทางนี้ใช่ไหม
มันมีอะไรให้สำรวจอีกไหม หมดหมดครบหรือยัง
เหมือนจะไม่มีครบแล้วมันให้เราเดินขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม แล้ว
ก็ลองไปกัน
มันก็จะมีทางออกน่าจะมีทางออก
เดี๋ยวลองไปดูดิ
เฮ้ยทำไมมันมีสีแดงเหมือนมันเปิดได้ เฮ้ย
โอ้ยนี่ชั้นห้องทดลองอ่ะ มันเป็นอุปกรณ์ทดลองเต็มเลย
ตรงนี้คือทางอะไรอ่ะ เดินมาเรื่อยๆอ่ะ
ไหนโมเสสตามมาสิ
มันขึ้นสูงมากเลยนะเนี่ย
แต่พี่แม็ปซี่เขาอยู่ข้างบนแล้ว
โอเคแล้วแล้วแล้ว มันขึ้นสูงเกินแบบ
เดี๋ยวลองขึ้นไปเรื่อยๆดิหรือว่าเจอบอสอีกตัวหนึ่ง
โอ้ ประตู เฮ้ยเจอกล่อง
กล่องอีกแล้ว
หนูได้เนี่ยมินชาแล้วก็มัสีโซ่แล้วก็ควอไซต์
ม มีเบิร์กแอลไหมชิปเบิร์กแอลเป็นไปได้ไหม
ไม่ใช่ชัดเราหยิบไปแล้วนะ
โอเค
อ๋อตรงนี้ไงที่เรา
อ๋อ ที่เราเข้ามาไม่ได้ไง
ไปฆ่าตัวลูกเต๋าไหม
โอเค
ไปฆ่า ตัวลูกเต๋าไหม
โอเค เรากับการที่เราไปสำรวจในห้อง ในห้องกระจกนะครับ เจอบอสหุ่นยนต์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจในการสำรวจนะครับ เดี๋ยวขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันที่อื่นใหม่นะครับ ใน part episode หน้านะ